สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อแลง เฮาสิไปเก็บใบกะเพรามาใส่ผัดเผ็ดกบ ตอนนี้ประมาณจะ 6 โมงแลงแล้ว ปะจ้ะปะ กะเพราก็บ่มีนะมื้อนี้ เปิดป่าหญ้า ถ่ายอั่นป่าหญ้าซิกแนลให้เพื่อนๆเบิ่งพร้อม ระหว่างทางที่สิไปเก็บผักใบกะเพรา อยู่นี่ประมาณเกือบ 2 งาน กำลังสูง อันนี้คือบรรยากาศยามมื้อแลง นั่นข้างหน้านั่นเป็นป่าหญ้าซิกแนล อากาศดีอีหลียามมื้อแลง มื้อนี้บ่ฮ้อน เป็นทรงสิออกเย็นๆ คือจั่งฝนสิตก อันหม่องที่ปั่นไว้นี่เพิ่นปลูกข้าวโพด แบบปั่นเอาเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้หว่าน หว่านแล้วก็ปั่นปุ๊ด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  อันนี้คือเฮาไถไว้ ไถกลบเฟียงไว้ สิพาไปเก็บใบกะเพราจักอยู่แก่ใด พาเพื่อนๆมาย่างเล่นยามมื้อแลง เพิ่นบอกว่าอยู่ไกลๆพุ้น เพิ่นว่าย่างเล่นไป ย่างออกกำลังกายไปเดี๋ยวก็ฮอด ซั่นติว่า ไป ซั่น จักมันอยู่หม่องใด ก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆมาเบิ่งนาเฮา ทุ่งหลังบ้าน ตะเว็นกำลังสิตกดิน จักมันอยู่หม่องใดบัดนี้ หม่องหั้นเฮาไปเบิ่งที่ เฮาสิซื้อที่ ทีแรกเพิ่นว่าสิขายจักไร่วะ 7 ไร่ บัดนี้เพิ่นมาเปลี่ยนใจ เพิ่นว่าสิขายหมด ขายเพิ่มอีก 13 ไร่ จักตารางวาบุ เฮาไปเบิ่งหม่องหั้น ไปวัดมาหม่องหั้น ก็เลยกลับมาก็เลยว่าสิเอาอิหยังกินดี ก็เลยเห็นกบ ที่เพิ่นไปไถนาแล้วเพิ่นได้กบมา เฮาก็เลยหาใบกะเพราไปผัดเผ็ดกบให้กินกันตอนแลงนี้ กับแม่เอาห่อหมกมาให้ เป็นคนที่ชอบดอกหญ้า เห็นอยู่ใดต้องถ่าย บ่เว้นแม้กระทั่งดอกหญ้าคา เฮาก็ถ่าย
3 ไร่ 1 งาน 16 ตารางวา
พาเพื่อนๆ ย่างเล่นเทิงคันนา ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องชมพู่ไฮเปอร์ ว่าสิเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ ชมพู่ไฮเปอร์มาจากชื่อลูกสาว ที่แรกว่าสิเฮ็ดช่องนี้ให้เป็นช่องของลูกสาว เอาไปเอามาแม่ก็เลยได้มาเฮ็ดเอง ก็เลยว่าสิเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ ว่าสิเปลี่ยนชื่อช่องว่าบ้านไร่นาเรานะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมื้อดีคืนดีสิค่อยไปตั้งค่าเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะจ๊ะเนาะ อยู่ใดบุใบกะเพราก็เลย มาชมบรรยากาศยามมื้อแลง อากาศเย็นๆ ถ่ายดอกหญ้าตามประสาคนมักเนาะจ้ะเนาะ ถึงแล้วต้นกะเพราที่เพิ่นว่า อยู่นี่เอง ถ้าอยู่นาท่งใหญ่มันบ่อึดบ่อยาก แต่ว่าถ้านาหลังบ้านนี่มันแทบสิบ่มีเนาะจ้ะเนาะ มันหายาก เขาต้องถ่ายคักๆ นี่คือต้นกะเพราที่หายากที่สุด เขาเจ้ามาเก็บกันเลย ไปผัดเผ็ดกบ กบอันได้มาจากเพิ่นไปไถ ไปเกตนาให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มันก็นี่ เพิ่นก็ได้มา แค่นี้น่าจะพอนะจ๊ะเนาะ อากาศยามมื้อแลง เย็นสดชื่นแจ่มใส ในเนื้อที่ของเฮา ที่ที่เฮาไปเบิ่งอันหม่องหั้นน่ะ บ่ไกลจากนี่ดอกจ้ะนี่ บ่ไกลจากที่ที่เฮาอยู่ เดี๋ยวถ้าได้ตกลงซื้อขายกันแล้ว ทำสัญญาซื้อขายกันแล้ว เฮาก็สิไปปรับ ไปบุกไปเบิกใหม่เนาะจ้ะเนาะ ให้มันเป็นดินแดนทองของเฮา สิ่งที่เฮาบ่อยากได้ เฮาก็ได้ ถ้ามันสิเป็นของเฮาแล้ว อิหยังก็ซ่าง มันก็ต้องเป็นของเฮาวันยังค่ำเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ต้องไปไขว่คว้าอิหยังให้มันมากมาย บ่ต้องไปดิ้นรนมากมาย ถ้ามันสิเป็นของเฮา จั่งใดมันก็เป็นของเฮา เอาจ้ะ สิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศยามมื้อแลง ที่ของเฮาไปสุดพุ้น สุดหลักจวนพุ้น เป็นสี่เหลี่ยมมานี่ หักมานี่ พู้น อันนี้เป็นที่อยู่หลังบ้าน อาทิตย์กำลังสิตกดิน ลมก็กำลังเย็นๆ ย่างตากลมเล่นเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิเปลี่ยนชื่อช่องว่า บ้านไร่นาเรา เพื่อนๆ เห็นว่าจั่งใด คลิปนี้พาเพื่อนๆ ออกมาเดินเล่นข้างนอก บริเวณบ้าน หวังว่าเพื่อนๆ จะชอบคลิปนี้ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย